วันนี้เราจะมาพาทัวร์ห้องกลองของเลบรอนนะห้อง
อันนี้เป็นกลองชุด
ดี เอ็ม แปด ครับเป็น
อ่ารุ่นใหม่ล่าสุดเลยใช่ไหมครับ
มันไม่ได้แค่นี้ หนึ่งตัวเนี่ยหนึ่งตัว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 หนึ่งหนึ่งตัวหนึ่งตัวเนี่ยแบบแยกได้สามร้อยหกสิบห้าเสียงสิ่งที่ผม ได้มาเป็นความภูมิใจที่ผมไปตีกลองมาไงล่ะนี่
อะไรครับเนี่ยปรับได้เยอะเลย
คือเนี้ยปรับเป็นสี่ร้อยเสียง
นี่แนะนำเลยเก้าอี้หุ้ยเก้าอี้อย่างนุ่มนี่ห้าพันกว่าบาทเลยนะ
เหรอ
โอ้ยอย่างโหดอะครับ
สำหรับวันนี้อยู่กับเลบอนคนเดียวครับเพราะว่าไม่ต้องแปลกใจนะพี่คิวเขาเพิ่งผ่าตัดตาเสร็จอย่าลืมเป็นกำลังใจให้เขาด้วยนะครับเพราะว่าเป็นเดือนนะกว่าเขาจะหายวันนี้เราจะมาเปิดเผยความลับครับเพราะว่าเรา
เลบอนเป็นสิวที่ตูดนั่นเอง
เฮ้ยไม่ใช่
ฮะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
วันนี้เราจะมาพาทัวร์ห้องกลองของเลบอนนะห้องซ้อมดนตรีนะว่ามีอะไรมั่งนะครับ
นี่ห้องซ้อมของน้องเลบอนนะ
ใช่ครับก็จะ
ก็จะรกๆหน่อย
เฮ้ยไม่ใช่
ฮะ
มันใหญ่มันจะมีแต่คลิปสั้นๆที่เราตีกลองกับอาแบงค์แล้วมันก็ไม่ได้ดูแบบรอบห้องไงวันนี้เดี๋ยวจะมาดูกันอันนี้ก็จะเป็นแพดครับที่ซ้อมของผมที่มันเป็นที่วอร์มมือครับ
เดี๋ยวต้องอธิบายก่อน pad คืออะไรครับ pad อันนี้ pad สวยงามนี่คืออะไร
มันเป็นที่วอร์มมือก่อนที่จะตีนะครับ
อ๋อก็คือมีเป็นการ warm up ก่อนตีกลองต้องมีการ
ใช่
warm ก่อน
ใช่ครับ
ก็คือตัวนี้ช่วยให้อะไรบ้างตัวนี้
อันนี้ช่วยให้เราแบบเขาเรียกว่ามีพลังแขนด้วยเพราะว่าอันนี้เราต้องใช้ไม้หนักสร้างกล้าม
ไหนดูกล้ามแขนสิ
นี่ มีแต่กล้าม มีแต่กล้ามต่อไปครับกองครับ
อ๋อมีกลองอ่ะนี่ก็คือมีกลองอ่ะ
<laughs>
อันนี้เป็นกลองชุดของนัท
อ๋ออันนี้ของ ดี เอ็ม แปด ครับเป็น
อ่า รุ่นใหม่ล่าสุดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับต่อไปแอมกองครับตัวนี้ เป็นแอมของอะไรครับป๊า
ของเลบอนครับ
ไม่ใช่รุ่นอะไรรุ่นอะไร
ฮะ อ๋อเป็นโรแลนด์ครับเป็นของโรแลนด์
ปรับแบบได้เยอะมากอันนี้คือพวกมันสามารถเสียบสายอื่นได้นะเป็นสายกีตาร์กีตาร์โปร่งกีตาร์อะไรก็ได้ ต่อไปครับอันนี้ก็พวกปรับเสียงดังเสียงเบาอันนี้ก็พวกเสียงแบบเสียงโปร่งเสียงใส อันนี้พวกเบสครับ
เสียงเบสอ๋อ
เป็นเบสแบบพอพอเหยียบถ้าเราถ้าเราปิดสุดมันก็ ปึกปึกถ้าเราถ้าเราเปิดสุดมันก็บุ้มบุ้มอะไรอย่างงี้
โอ้อย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่มันเป็นแบบเสียงเบสที่มันทุ้ม
อ๋อโอเคครับ
อ่า ต่อไปครับ กีตาร์ของ อี คิว ครับที่เขาจะซ้อมนะครับแต่ตอนนี้เขาไปผ่าตัดตานะครับเขาก็เลยไม่ได้ซ้อมแล้ว โอเค ตัวเดียวในโลกครับ
ทำไมอ่ะ
นี่สติกเกอร์ Ikq LeBron
อ๋อ
นี่เสียบแอมได้ครับตรงตูดครับ
ไหนต้องสูตรดูสิ ฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ตรงตูดกีตาร์นี่
อ๋อสูตรกีตาร์
โอเคครับต่อไปครับเบสครับ หนักจัด นี่เบส
เลบอนก็เล่นเป็นใช่ไหมเบส
ใช่ครับอันนี้คือผม
เล่นเป็นไหมเบส
เล่นเป็นครับ
ได้กี่เพลง
ได้เป็นสิบครับ
จริงเหรอ อย่าอย่าโม้นะ
แต่ แต่มันไม่ได้ง่ายเหมือนกลองนะเนี้ย คือกลองเนี่ยง่ายง่ายมากคือถ้าถ้าเราตี basic หรือตีเพลงหนึ่งได้อะเราก็สามารถมั่วเพลงอื่นได้แต่เบสเนี่ยต้องใช้เวลาซ้อมเพราะมันต้องอ่านคอร์ดนู่นนี่นั่นอันนี้มันแค่ตีป้องไป ต่อไปครับคีย์บอร์ดของผมครับ
เล่นเป็นใช่ไหม
คีย์บอร์ดของผมครับตั้งแต่
หรือว่าลืมไปหมดแล้ว
ยังเล่นไม่เป็นสักเพลงเลย คืนครูไปหมดแล้วครับ
<laughs>
<laughs> นี่ สิ่งที่ผม ได้มาในตอนที่ผมไปประกวดตีกลองครับอย่างโหดมันเป็นความภูมิใจที่ผมไปตีกลองมาไงแล้วทุกคนได้อะกันทองของผมครับโคตรสวยครับ นี่
ของอะไรครับ Tempo Music
ใช่นี่มันเขียนอยู่ตรงนี้
อ่านี่ก็เป็นที่ที่เลบอนเรียนนะ Tempo by Ting Per ก็คือลูกศิษย์อาจารย์อะไรครับเนี่ย
อาจารย์ทิ้งครับ
อย่างที่ โอเคครับมีดูลายมีสายมีชื่อบอกด้วย Tempo Music Team นี่เป็นทีมของ The Tempo นะ
ใส่ไว้
อะไรพวกลำโพงอะไรเยอะแยะเลยเนี่ย
โอเคต่อไป
ทำไมลำโพงกลองมีเยอะจัง
ลำโพงกีตาร์โซโล่ครับ
ตอนนี้ลำโพงกีตาร์โซโล่
ใช่ครับ แล้วอันนี้มันสามารถเสียบพวกกีตาร์เสียบเสียบแบบไมค์ได้ด้วยนะอันนี้เสียบไมค์ได้ เบสครับ
ลำโพงเบสแยกกันอีก
ใช่ลำโพงเบสนี้คือปรับเสียง
อ๋อ
เนี่ยปรับเสียงอันนี้ว่าพวกปรับความทุ้มความใสความโปร่งความนู่นนี่นั่นครับอันนี้นี่ครับลำโพงลำโพงมันเป็นของไม้นะอันนี้ก็คือปรับลำโพงแล้วบนนี้ ทั้งสองอันเลยครับ นี่อันนี้เป็นเสียงสะท้อน
Echo Echo
อันนี้เอ็กโคครับ
อ่าโอเคครับโอเคเป็นมิกเซอร์แล้วกันแล้วก็มีทีวีใช่ไหม
นี่ครับ
ทีวีไว้เวลาแบบร้องคาราโอเกะหรือไม่ก็ดูแบบเรียนจาก YouTube ที่เลบอนเปิดเรียนด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับอ่าโอเค
อ่านี่ก็คือบรรยากาศในห้องเป็นแบบนี้ ห้องซ้อมของเลบอนก็มีเท่านี้แหละแล้วก็มีไฟสีสีเปลี่ยนสีได้แบบนี้เนาะ
ใช่แล้วต่อไปรายละเอียดอันนี้ผมอยากแนะนำ
แนะนำนะครับ
นี่เป็น
อ๋อนี่มาถึงการรีวิวกลองแล้วเหรอ
ใช่เพราะกลองเนี่ยมันมีส่วนประกอบหลายอย่างมากนี่
อะไรครับเนี่ยปรับได้เยอะเลย
คือเนี้ยปรับเป็นสี่ร้อยเสียงเป็นแบบหกร้อยแปดร้อยเสียงอ่ะมันมันปรับในนี้ได้ด้วยนะมันปรับแบบพวกกลอง เนี่ยปรับทั้งทั้งชุดอันนี้คือปรับทั้งชุดนะ
ครับ
แต่ละเสียงก็จะมีความแตกต่างกันก็จะมีป้งเป้งปังปุงแปงปูอันนู่นนี่นั่น
อ่า
มันไม่ได้แค่นี้ หนึ่งตัวเนี่ยหนึ่งตัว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 หนึ่งหนึ่งตัวหนึ่งตัวเนี่ยแบบแยกได้สามร้อยหกสิบห้าเสียง
อืมเป็นวันเลยเหรอ
ดูดูดู ดูไอ้สามร้อยไอ้สามสิบเก้า
อ่ะมันต่างกันเยอะเลยนะสามร้อยกับสามสิบเก้า
โอ้โหอย่างโหดอะครับอันเนี้ย
ต่อไปครับที่ซ้อมแพดครับนี่เป็นเอทานอมนะ
อ๋อ อ๋อเวลาเลบอนซ้อมแพดเลบอนใช้นี้ใช่ไหม
ใช่แล้วเราก็
ที่แบบเป็นจังหวะใช่ไหมไว้ตีเป็นจังหวะ
โอเคครับประมาณนี้ คือกองนี้มันจะซับซ้อนหน่อยนะแต่คือครบจบในอันเดียวอะครับ
โอ้โหอย่างโหดอะครับอันเนี้ย
ผมมีนี่มีที่วางโน้ตด้วย
ใช่ที่ผมซ้อมทุกวันนะครับ
ใครเห็นหน้าคุ้นๆไหนบอกเรียนจากอาจารย์ทิง
อาจารย์โนครับ ไม่ใช่อันเรียนต่อหน้าต่อตาอันนี้เรียน
อ๋อเรียนตัวต่อตัว
แล้วก็มีโน้ตนี่โน้ต คือแบบครบจบครับหนังสือตัวนี้ต่อไปที่ซ้อมแบบตึกตึกโต๊ะตึกโต๊ะ ประมาณนี้ครับหนังสือตัวนี้
อืม อ่าแล้วก็นี่เมื่อกี้ลืมรีวิวคือที่วางโน้ตเพลงใช่ไหม
หืม อ๋อใช่นี่นี่
ไม่น่าทักเลยยาวเลยคราวนี้
ไม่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 ได้ยาวขนาดใครที่มีเคสโทรศัพท์ที่เป็นอย่างนี้สามารถติดได้
เคสแม่เหล็ก
มันเป็นแม่เหล็ก อ่า
เก้าอี้ตัวนี้แนะนำเลยเก้าอี้หุ้ยเก้าอี้อย่างนุ่ม
ใช่
เก้าอี้ตัวนี้ห้าพันกว่าบาทเลยนะ
เหรอ
อ๋
เฮ้ยทำไมแพงขนาดนั้นเลยเหรอ
อของดี
อืมต่อไปครับ อันนี้เป็นที่เสียบ แล้วพอเราลองใส่แบบฟังในหูฟังมันก็สามารถฟังได้ นี่ แล้วเสียงมันก็จะแบบดังในหูฟังแล้วก็ดังในลำโพงอย่างนี้แบบตีสะใจครับ
อ๋อก็คือแบบว่าเวลาตอนดึกๆเนี่ยเวลาเลบอนมาซ้อมเนี่ยเดี๋ยวรบกวนข้างบ้านเลบอนก็ใช้หูฟังตีใช่ไหมครับ
ใช่ อืมแล้วอันเนี้ยเราจะปรับความดังยังไงก็แล้วแต่เราไงเพราะคนอื่นไม่ได้ยิน
โอเคครับ
ใช่คือครบจบในกองเดียว
อันนี้เรียกว่าตัวอะไร
ไอแฮทครับ
ไฮแฮทมีขาแยกเลยใช่ไหม
กองกองของเราเนี่ยคืออันเนี้ยมันเป็นขาแยกเลยจะยกไปไหนจะซ่อมก็ยกถอดสายแค่นี้
อืม
บางทีนี่เอาออกไม่ได้แล้วแบบต้องขันน็อตออกแต่อันนี้แยก
และที่สำคัญให้ความสมจริง
ใช่แล้วหนาอย่างนี้เลยนะหนาเหมือนกองจริงเลย
อ๋อชุดนี้ทุกใบเหมือนกองจริง
อันนี้เป็นแผ่นเสียงนะ
อืมนี่ก็เป็นกองทั่วไปเนี่ยก็มีกระเดื่องแล้วก็มี
หมด
ครบชุดเลยเนาะ
ใช่แล้วอันนี้สามารถต่อกระเดื่องสองอันได้ด้วย
โอ้กองครบชุดแบบนี้อุปกรณ์แบบนี้มีที่ไหนซื้อได้ที่ไหนครับ
ซื้อได้ที่ The Temple ครับ Music นะ
อ่าก็คือจะแปะลิงก์ไว้ให้นะใครสนใจกองแล้วก็ใครสนใจเรียน
ก็ ใครสนใจแพดใครสนใจไม้กลองก็สามารถไปสั่งไปซื้อได้ที่ร้าน Temple Music
อ่าเขามีทั้งกองแล้วมีทั้งอุปกรณ์แล้วก็มีสอนด้วยนะครับ
ใช่ครับกองยังครบจบอะครับร้านก็ครบจบอะครับโอ้โหอย่างโหดอะครับอันนี้ก็จบไปแล้วนะครับตามที่เพื่อนๆขอมานะครับว่าให้รีวิวห้องกองนะ
มีคนขอด้วยเหรอ
อ๋อเฮ้ยคุณอย่าฉีกสิก็ ตามน้ำไปก่อน
อ๋อตามนั้นไปก่อนอ๋อมีเพื่อนเพื่อนคอมเมนต์ขอมา
<laughs> ใช
อ๋อ่เลบอนจัดให้แล้วนะ
อืม ต่อไปถ้า อี พี ต่อไปครับ อยากให้เราทำอะไรเกี่ยวกับห้องซ้อมดนตรีก็คอมเมนต์มาได้ครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับผมจะถ่ายคลิปว่าแบบเราต้องทำอะไรก่อนซ้อมกลองแล้วซ้อมกลองผมต้องทำอะไรมั่งอะไรประมาณนี้นะ
อ่าเดี๋ยวเราบอลจะมาทำให้ดูใน อี พี ต่อไปนะ
ใช่
ใครอยากเรียนกลองหรืออยากซ้อมกลองหรืออยากรู้ว่าก่อนซ้อมกลองเลบอนทำอะไรบ้างก็เดี๋ยวดูที่
ก็
อี พี ต่อไปนะครับ
ใช่แล้ว
โอเคครับผม
คลิปนี้ก็ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
<laughs>